สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการการเลือกตั้งโดยนายปกรณ์มหันนบและดร.ทิติเชษฐ์นุชนาถกรรมการการเลือกตั้งได้ร่วมกันแถลงเปิดศูนย์ปฏิบัติงานคณะกรรมการการต่อต้านข่าวเท็จเพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวสารที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ประชาชนได้รับทราบและให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดตำรวจภูธรภาคสี่กองบังคับการตำรวจปราบปรามกองพิสูจน์หลักฐานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมความคืบหน้าคดีนางสลารัตน์หรือแอมลังสิบุตธาพรผู้ต้องหาวางยาฆ่าชิงทรัพย์เหยื่อนับสิบรายโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เปิดเผยว่าขณะนี้คดีมีความคืบหน้าไปมากโดยวันนี้ได้มีการเรียกประชุมเร่งรัดสำนวนการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดซึ่งมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น สิบสี่ รายรอดชีวิต หนึ่ง รายออกหมายจับแล้วและแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว สิบ คดีคงเหลืออีก สี่ คดีพร้อมอายัดตัวผู้ต้องหาในเรือนจำเพื่อดำเนินคดีทั้งหมดขณะเดียวกันตำรวจกำลังตรวจสอบพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงผู้ใกล้ชิดที่มีส่วนเกี่ยวข้องและร่วมกันกระทำผิดด้วยหนึ่งรายซึ่งเป็นตำรวจที่เคยเรียกสอบปากคำไปแล้วนอกจากนี้ยังพบแหล่งที่มาของไซยาไนด์แล้วว่าอยู่ในพื้นที่กรุงเทพโดยตำรวจได้ขอหมายค้นจากศาลพร้อมประสานอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมและคณะกรรมการอาหารและยาเข้าตรวจสอบเรื่องการนำเข้าของสารพิษสำนักข่าวต่างประเทศรายงานสถานการณ์การสู้รบในซูดานได้เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นภายหลังจากที่เกิดการโจมตีทางอากาศทั้งในกรุงคาทูมเมืองหลวงของประเทศและเมืองอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงเมื่อวันจันทร์ที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทำให้เกิดกลุ่มควันดำเป็นจำนวนมากในกรุงคาทูมและเมืองใกล้เคียงซึ่งตกเป็นเป้าการโจมตีการสู้รบระหว่างกองทัพซูดานและหน่วยทหารพรานกองกำลังสนับสนุนเคลื่อนที่เร็วหรือ อาร์ เอส เอฟ ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สามหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเปิดฉากสู้รบตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาโดยไม่มีท่าทีว่าจะยุติลงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายได้ทำข้อตกลงหยุดยิงหลายครั้งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนมากแล้วก็ตาม